หมดฤทธิ์แล้ว
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
ทั้งหมดฤทธิ์แล้ว
อู้ใบสุดยอดเลยตัวนี้ ใบนี้ถือว่าสุดๆเลยตัวนี้
ใบยาวดั้งดี
ใบบาง
ใบอ่อนใบบางนะครับ
ใบบาง
ถึงว่าใบอ่อนใบบาง
ออกตอนใบบางออกมาเล็กโอ้โห
ครับ นี่ขนาดว่าเต็มสองขนาดว่าเต็มสองเดือนนะ
ถ้าเป็น ผู้ร้อง เท่าไหร่
เป็นล้านนะมั้ง
ล้าน
นะฮะตัวนี้จบเลยนะตัวนี้แดงดีนะแดง
ถ้าตัวผู้เราก็ว่าได้ล้าน
แดงบ่มีลายเลยนะครับใบลายนะครับ
ได้ติด
ลูกสาวมาริโอนะครับนะ
ตามในช่องต้อมไบโอเทคไหมครับ ใน YouTube
มี
มีไหมติดตามไหมกดติดตามด้วยไหม
อะไร ติดตามครับ
กดติดตามไหมใช่ไหม
ลูกชายอีกคน
วันนี้รีวิวไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะผมกลัวขามดีนะผมเลยนึกไม่ออก
ของช่องพี่จ่องไบโอเทคใช่ปะ
นะครับนี่ครับ
ใช่
ครับ
เจ้าของ YouTube ผมพิธีกร จะเป็น ไม่ได้เชิญผมมาเสนอหน้าเอง
สุดยอดนะตัวนี้นะใบอ่อนใบบางนะครับ
ถ่ายวิดีโอครับ
อันนี้ก็ทายครับนะ
โอ้ ผมโม้ไปแล้วเมื่อกี้
เนี่ยถ้าก็ยืนเงี้ยล็อกแรก
นี่นะครับนะ
ถ้ายืนอย่างเงี้ย
ล็อกแรก รอนะ
มันโม้ได้กี้
รอแล้วเห็นไหม
มันกระโดดแล้วปั่นขาหลังอะโอ้โหเสียว
เริ่มรอแล้วตอนเนี้ยเขา
ครับ
เริ่มเหนื่อย
ลมดีด้วย
อันนี้ถ่ายตอนหน้าแล้วนี่ตอนนี้เนี่ยอีก
นี่นะครับดูเนี่ยกี้ไม่รีวิวเฉพาะด้านบนเนี่ยรีวิวด้านล่างเนี่ยขาเนี่ยกระทู้ขานะครับนี่
EP หนึ่ง ครับนี่
นะครับเดี๋ยวดูขาหลังทีนึง
ขาเป็นไงบ้างครับ
ยืนให้ตรง
โอ้
ขาเนี่ย
ปลาเล็บหมูครับพี่
มันต้องเป็นแบบเล็บหมูครับถ้าเป็นแบบเล็บควายใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นเล็บหมู
นะจิกเลย ครับนะ
นะครับยืนก็ยืนให้แบบใส่รองเท้าส้นสูงหรือไม่ก็ยืนแบบใส่รองเท้าเต้นบัลเล่
ครับ
เขายืนดิ่งเลยเขายืนดิ่ง
นะครับ
ยาย่านี่ครับนะ
อันนี้ดูครับพับในเนี่ยพับในไม่ขาวพับในแดง
สุดยอด ครับ
อันนี้แดงพับในแดงบางตัวแดงเข้มมาจริงพับในท้องขาว
ท้องขาวแต่
ครับ
อันนั้นยังถือว่า
สีจะคายนะ
บกพร่อง
ครับ
อันนี้แดงนี่ก็แดงนี่ก็แดง
คาย
ไม่มีลาย
นะครับ ไม่มีลาย
ใบอ่อนใบบางนะครับนะ
นะครับ แดงบางตัวแดงมากจริง
ครับเอาเลยครับพี่ดิน
พอแดงมากปุ๊บ ขนตามันแดง
ครับ
บางตัวนะแต่อันนี้ดำ
ครับ
บางตัวแดงจริงเข้มจริงหางแดง
อันนี้หาง
หางแซมแดงนะครับคู่เนี่ยอันนี้หางดำ
ครับนี่หางดำ ครับ
เดี๋ยวปั่นหูเล่นก่อน นะครับ อันนี้ดำหมด
ครับ
นะครับ
สีดำครับ
แล้วเนื้อหนังเนี่ย
ครับ
ซี่โครงดีนะครับท้องไม่หนีบไม่เป็นแบบท้องเสือ
ครับ
นะครับทุกอย่างนี่ลำดูสวยนะครับท้ายไม่ตกท้ายไม่ลาด
ครับ
นะครับทุกอย่าง perfect
อายุแค่เมื่อเต็ม2 เดือนนะ
ยังไม่เต็ม2 เดือนครับ
ยังไม่เต็มนี่เราอย่างเนี่ย
1 เดือน 28 วัน
28 วันเดือน28
เราดูเนี่ย
วัน
เล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยมีกำไรขาแล้วเนี่ยกำไรมาหมดแล้วเนี่ยกำไรแล้วเล็กๆเนี่ยนี่
ครับ ครับ นะ
นะครับ
เข่าดำนะ ไปครับ
เดี๋ยวก็ตรงนี้ดำแล้วตรงนี้ก็แซมดำแล้วก็ขึ้นดำท้ายดำนะครับตามความคาดหมาย
ครับ
นะครับ
แม่เขาสงบนิ่งมัดเชือกเรียบร้อยละ ไม่ต้องกังวล
อันนี้เขาก็ชื่ออะไรยืน
อย่าปั่นขาหลังใส่กันนะจ๊ะ
ต่อ สุดยอดนะ
นะครับอันนี้หนอกดีทุกอย่างนะครับกระบาลดีหัวดี
ครับ
นี่ดั้งมาตั้งแต่เล็กเลยหายากครับนี่ดั้งมาเลยครับดูนี่
หน้าโหออกมาจะบอก
ครับ
นี่
เฮ้ยดังนี้เล็กเลย
ดั้งมาก่อนเลย
มาก่อนเลย
ใบ
นี่ยืนเนี่ยยืนยังกับวัวแต่งเล็บมาไม่ได้แต่งนะ <laughs> เพิ่งยืนเนี่ย
ยืนเองเงี้ย
ยืนแทบจะตั้งอย่างนี้เลย
ครับนะสุดยอดเนี่ย
ลูกโอมันจะยืนสวย
คือกระทู้อย่างเงี้ยความหมายคืออะไรนะครับเขาสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับ
บางคนบอกว่าลูกมาริโออ่อนแอเลี้ยงยากเป็นไงบ้าง
ก็คือเขาไม่มีลูกมาริโอครับสรุปเลย
ครับ
คือเขามีลูกตัวอื่น เขาก็เลยบอกว่าลูกมาริโออ่อนแอก็ลองให้เขามีลูกมาริโอดูครับรับรองไม่อ่อนแอ
อืม
เออใค
แน่นอนเชื่อผม
ครับ
รไม่ท้องมาริโอไม่ได้ตังค์
นะครับ
ขายยาก
เดี๋ยวนี้นะครับ
ครับอันนี
ท้อง้มาริโอได้ตังค์
คือ ครับ
เดี๋ยวนี้วัวตัวไหนก็ท้องมาริโอนะแต่มาริโอไหนก็
เพราะว่ามันเลี้ยงยาก
โอ้เราถามหมอด้วยจริงหรือปลอมอีกไหม
นะ ครับ
นะครับอันนั้นไม่ได้ว่าแท้ไม่แท้นะครับแต่ว่าเยอะเลยท้องมาริโอน้ำเชื้อหายากแต่มันท้องเยอะยังท้องมาริโอไม่รู้ท้องมายังไง
EP 2 ครับ ครับนะ
นะครับแต่ของผมไม่ต้องไปถามเพราะผมไม่ได้ขายวัวผมนะครับมาดูก็พาทุกท่านไปชมตรงนู้นตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับผมไม่ได้บอกว่าไปซื้อของคนนั้นซื้อของคนนี้ไปซื้อของพวกกันนะซื้อไม่ผมไม่ได้ มีโครงการต้อนหมูเข้าเล้านะครับบอกตรงเลยว่าสวยงามท่านไปดูเองไปคุยเราเองตกลงกันเราเองนะครับ
ครับ
พึงพอใจโอเคเลยนะครับ
ตัวนี้นะฮะแม่ลูกเท่าไหร่พี่เปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
แม่ลูก
1.5 ล้านครับ
1.5 ล้านนะครับ
เท่าไหร่นะ 1.5 ล้านนะครับโอเค
1,500,000 บาทนะครับนะ
นะครับอันนี้เปิดประกันสุขภาพเอาไว้ที่1,500,000 บาทนะครับ
ที่อะไรนะครับ
สนใจยังไงก็ลองมาชมหรือโทรศัพท์กิ้งกลางมาคุยกันได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์
ครับ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
062-260-2651
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ครับ
062-260-2651
โอเคครับ
ครับ มาชมได้ทุกวันนะครับ
ครับ
อารีฟาร์มใช่ไหม
ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดมาถึงกลางคืนแบบของผมนี่
นะ
ได้ได้ได้
สามารถ กิ้งกลาง
ชมได้
มิดไนท์
มาก่อนได้นะครับมี
ครับเยี่ยมชมได้
เยี่ยมชมได้นะครับ
หลอดไฟนะเยี่ยมชมได้กลางคืนก็ชมได้
ครับ
นะครับของสวยๆงามๆนะครับ
นะ
เซเว่นไม่ปิด
ครับ
เราก็ไม่ปิด
ครับ
นะครับมีของสวยๆงามนะครับเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าวัวงามอีสานหรือภาคกลาง
อืม ครับ
รถทุกวัวรถหาวัว
ครับ
คนส่องดูวัวนะครับตาแมวตาม้าส่องดูวัวเนี่ย
ครับ ครับ
ขอโทษเลย แก๊ปเผลอๆไม่เท่า
ครับ
นะครับแก๊ปฟู้ดเนี่ยนะครับแพนด้าฟู้ดเผลอไม่เท่ารถวัว
อืม
วิ่งกันในควักเลยครับตอนนี้
ครับ
ใบสั่งมาเพียบ ขอให้มีของสวยงามนะครับขายได้เสมอ
ครับ แต่มันหายากตอนนี้นะ
ข
ของสวยๆหายากมาก
อให้เป็นอินดูบราซิลสายหู
ครับ
นะครับสวยแบบจับต้องได้แบบนี้
ครับ
แต่ถ้าสวยแบบในกระดาษ นอนรอไปก่อน นะครับนอนรอไปก่อนต้องแบบนี้นะครับ
ครับ ตอนนี้นะสายเลือดนะเป็นแค่องค์ประกอบนะครับขอให้ออกมางามครับพี่น้องขายได้นะครับ
ครับ สายเลือดก็ดีครับเป็นองค์ประกอบว่าคุณจะดูพ่อแม่ตัวไหนจะปรับปรุงสายพันธุ์ถูกโอเค
ครับ ครับ
สายเลือดดีความงามดีกล้ามเนื้ออะไรมาดีมันครบองค์ประกอบสวยหมด
ครับ
แต่ว่างานที่จับต้องได้ออกมาพัวขายได้เป็นแสนขายได้เป็นล้าน
ครับ
มันต้องหูครับ
ต้องหูนะฮะออกมางามนะฮะลูกพอได้ไม่ได้ขายได้หมดตอนนี้นะครับ
ครับมันต้องหู นะครับเพราะว่า วัวเนี่ยอย่างเวลาเขาแข่งขันอะไรกันนะเขาแข่งขันความเป็นเลิศ
ครับ
เช่น ใครได้ไวกันเร็วกัน
ครับ
นะครับใครไปได้ไปสุดยอดกัน
ครับ
อันนั้นคือคุณได้ที่หนึ่งไป
ครับ
นะครับอันนี้ความงามเหมือนกันใครได้หูเยอะหูสวยหน้าดีหน้าเยอะสวย
ครับ
ดังเยอะนะครับกระบาลเยอะ นะครับนี้เราแข่งขันความเป็นเลิศ
อืม
นะครับเวลาประกวดเหมือนกันนะครับเขาไม่ได้แข่งขันความเป็นพอเหมาะ
ครับ
นะครับวัวทางสายกลางไม่มี
ครับ
นะครับการแข่งขันคือแข่งขันความเป็นเลิศ
ครับ
นะครับทุกอย่างคือ perfect สมบูรณ์นะครับ อินดูบาซินก็คือหูนะครับบามันก็คือกล้ามเนื้อ
ครับ
ครับตีโจทย์ให้แตกมีสิทธิ์หยิบเงินแสนเงินล้าน
แบบนี้
นะครับแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับ เจ้าของไม่ไปไหนแล้วครับอยู่กับวัวทั้งวัน นะครับลูกๆคำๆทั้งวันนะครับ
อืม
และนี่คือความรักความผูกพันนะครับเลี้ยงแล้ว
ครับ
มีความสุขนะฮะเลี้ยงแล้วมีคนมาชื่นชมกับเรานะครับเลี้ยงแล้วเดี๋ยวก็ได้ตังค์
ครับ
นะครับ
เล็บสวยกีบสวยดีนะตัวนี้แข็งแรงขนาดครับลูกมาริโอนะครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับมีการเกิดมีการซื้อขายเสร็จปุ๊บ
ครับ
สมมติว่าวัวได้ย้ายสโมสรแล้วเจ้าของไหมครับ นะครับอารีฟาร์ม
นะได้ตังค์สิครับ
ซื้อตัวใหม่เข้ามาไหมครับ
ซื้อครับ ซื้ออีกนะ
ก็จะเกิดการหมุนเวียนนะครับซื้อเข้ามาใหม่นะครับ
ครับ นี่กำลังซื้อนะครับ
มันก็หมุนเวียนนะครับ
ครับ
วงจรของการ ขับเคลื่อนมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้นะครับ
ครับ
วงการวัวบราซิลก็ขับเคลื่อนไม่ได้นะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับมันก็บูม
ครับ
นะครับเลี้ยงไปก็ได้เงินนะครับ แล้วก็สนามประกวดก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนในวงการนะครับ
ครับ
ให้เกิดการตื่นตัวคึกคัก นะครับพอจบสนามประกวดปุ๊บเนี่ยก็บูมกันอีกครั้งบูมอีกเยอะแต่ที่มันบูมมันอยู่แล้วก็บูมอีกครั้ง
ครับ
นะครับตอนนี้กลับมาใหม่แรงมากๆและจะแรงอย่างนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าค่อยๆไต่ความแรง
นะ กลับมารอบนี้นะครับ
ปื๊ดเลยครับ
ครับ
พออยู่ดีจากเมษามาปั๊บเนี่ยวัวอินซูบาซินกลับมาแล้วนะครับ
ครับ
กลับมาแบบอย่างฉับพลันนะครับ แรงซื้อมากครับ
ครับ
แต่วัวที่สวยงามหายากมาก
ครับ
ตอนนี้กว้านซื้อกันหมดนะครับวัวเกิดใหม่ตอนนี้ไม่ซื้อแล้วซื้อท้องกันแล้ว
ครับ
นะครับซื้อวัวท้อง นะครับ อยู่ในท้องซื้อแม่เลยแม่ท้องนะครับมาวัดดวงเอา
เอาซันเลยมาครับ
ครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นลูก สายหูลูกไมโอลูกเจ้ารักลูก
ครับ
เพชรนครลูกยอดอาเซียน
ครับ
นะครับ
นะ
ลูกแชมเปี้ยนอีสานพวกนี้ขายได้หมด
ครับ
แล้วก็ตัวอื่นขอให้เป็นสายหูยุคปัจจุบัน
ครับ
ขายได้ครับ
อืม สุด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 
ครับ
นะมื้อนี้สงสัยนะฮะพากันเลาะเบิ่งว่าจน ยันว่างมาเนี่ยกลับฮอดโคราชสอดแจ้ง
สอดแจ้งสอดแจ้ง
จางปัง
นะครับสอดแจ้งแน่นะครับหนุ่มโสดนะครับ
ครับนะ สุดยอด
เวลาไปถ่ายคลิปวัวเนี่ย
ครับ
อาภัพอย่างหนึ่ง เมียไม่เคยโทรตามเลย
เดี๋ยวเราตามเลย
ไม่เคยโทรตามเลยไม่รู้ว่าผมจะไปลำบากจะไปสุขสบาย นะวันนี้ผมหนีมาอ่างแล้ว นะผมนี้มาลงอ่างแล้วผมมาอ่างทองวันนี้ นะครับมาอ่างทองแล้วก็เลยมาเนี่ยบางปะหันอยุธยา
ครับ
เดี๋ยวจะกลับไปอ่างทองใหม่
ครับ
นะเดี๋ยวคืนนี้จะไปล่ำลา FC ที่สามโก้
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่สามโก้ต่ออีกนะครับ
นะ เดี๋ยวขอดูแม่เขานิดนึงคลิปนี้ยังไม่มีแม่เลยนะ
แล้วก็ เดี๋ยวดูแม่ครับดูแม่
เพราะว่า1.5 ล้านเนี่ยนะครับนะขอดูแม่นิดนึงนะวันนี้เป็น EP 2นะ EP แรกจบไปละ
ยา
โอ้นะ
หลังไม่เคยเนาะ
นี่นะครับนะสุดยอดนี่คือแม่เขานะครับนะ แม่ของน้องญาญ่านะครับนะ ตอนนี้เป็นวัวสาวเนาะนะครับ
วัวสาวครับ
ท้องแรก
ครับวัวสาวท้องแรกนะครับ เป็นลูกของใครนะครับตัวนี้
ฟินิกครับ
ลูกฟินิกส์ครับ
ฟีนิกซ์แม่แล้วก็ฟีนิกซ์บวกใครนะฮะ
บวกเจ้าซัน
บวกเจ้าซัน
เจ้าซันครับ
นะครับนะเป็นวัวสาวพี่น้องครับนะ โอ้สุดยอดตัวนี้ชื่อนกแก้วเนาะ
นกแก้วครับ
นกแก้วนะครับนะ แม่เก่งขนาดครับนะเบิ้งใบครับพี่น้องครับนะใบไหลนะกระบาลสุดยอดนะดั้งนี่แบบสันดั้งสั่งมาเกิดนะฮะเป็นวัวที่ ดั้งดีฮะดั้งบางเลยฮะสันดั้งนี่ฮะบางเลยนะ ดั้งคมนะ สุดยอดนะครับ
ผมสวยด้วย นี่
ครับสุดยอดนะครับ
ไม่เรียก
โอเคครับพี่น้องครับนะวันนี้ก็พบพ่อพี่น้องกันสนิทกันก่อนนะครับนะฮะ
คนกลางนี่
มีงัวงามใส่ผมกับเจดิงกับสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งเก้าเลยนะครับนะอย่าลืมกด Subscribe นะกด
ใบสูงสุด
ติดตามเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับมีงัวงามใส่ผมกับเจดิงกับสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ตอนนั้นเจ้าของบอกว่า